สำหรับต่อไปก็ขอวกเข้าหา หลักการประพฤติปฏิบัติธรรมการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นนะครับไม่ต่างอะไรกับการเข้าสู่สนามรบ ไม่ต่างอะไรกับการเข้าสู่สนามรบ และถ้าจะพูดให้ชัดเจนลงไปจริงๆ การปฏิบัติธรรมนี้เนี่ยเราจะต้องระมัดระวัง เหมือนกันกับ เราอยู่ในวงล้อมของข้าศึก นะ เราจะต้องทำความรู้สึกนะ ว่าเราตกอยู่ในวงล้อมของข้าศึก ลองคิดดูที่ว่าผู้ที่อยู่ในวงล้อมของข้าศึกนั้น จะนอนหลับสบาย ทานข้าวอย่างสบาย อยู่อย่างสบายพูดง่ายๆก็คือยืนเดินนั่งนอนนั้นจะสบายไหม การอยู่การฉันการอยู่การกินอะไรต่างๆจะสะดวกสบายไหม ก็ไม่สบาย จะต้องระวังอยู่ตลอดเวลา เผลอไม่ได้ เผลอจะตาย เพราะฉะนั้นจะต้องตื่นอยู่ตลอดเวลา เตรียมตัวอยู่ตลอดเวลาเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือนักปฏิบัติธรรม เราจะต้องเตรียมตัวอยู่ตลอดเวลาว่างั้นเถอะ เตรียมใจอยู่ตลอดเวลาระวังอยู่ตลอดเวลา เหมือนกันกับอยู่ในวงล้อมของข้าศึก ส่วนรายละเอียดต่างๆนั้น จะได้นำมาถวายในภายหลัง ว่าอยู่ในวงล้อมของข้าศึกนั้นเป็นอย่างไร สำหรับหลักการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นในเบื้องต้น ของการเจริญภาวนา ครูบาอาจารย์ผู้เป็นนักปราชญ์ ท่านได้ กำหนดเป็นหลักวิชาการเอาไว้ ว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น จะประพฤติปฏิบัติอย่างไร จึงสามารถเอาชนะข้าศึกคือกิเลสได้ อันนี้พูดตรงๆเลยว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นโดยตรงแล้วก็คือทำลายความโลภความโกรธความหลง โดยตรงแล้วจริงๆ เราประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อทำลายความโลภความโกรธความหลง ทำไม ความโลภความโกรธความหลงมันเป็นอะไร มันเป็นอะไร เราจึงจะทำลายมัน มันเป็นอะไรล่ะ เราจึงจะ ทำลายมัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระบรมครู เป็นศาสดาเอกของโลก พระองค์ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสาร บางชาติก็ไปเกิดเป็นเทวดาบางชาติก็ไปเกิดเป็นพระพรหม บางชาติก็มาเกิดเป็นมนุษย์ บางชาติก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกบางชาติก็ไปเกิดเป็นเปรตเป็นสุรกาย บางชาติก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน วนเวียนกันอยู่อย่างนี้เกิดแล้วตายตายแล้วเกิด เกิดแล้วตายตายแล้วเกิด ทำไมเกิดมาแล้ว เกิดมาแล้วเนี่ย จึงมีความทุกข์ เกิดมาแล้วเนี่ยแทนที่จะมีความสุขโดยส่วนเดียว อย่างเราท่านทั้งหลายนี่แหละ พอเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยร่างกายมันก็แก่ เราชอบแก่หรือ เราชอบหรือความแก่นะ นอกจากแก่แล้วก็เจ็บป่วยอีก เราชอบความเจ็บความป่วยหรือ นอกจากนั้นอีกก็ตาย แล้วเราอยากตายหรือ ถามใครก็ตามไม่มีใครปรารถนา ความแก่ก็ไม่มีใครปรารถนาความเจ็บป่วยก็ไม่มีใครปรารถนา และความตายก็ไม่มีใครปรารถนา และการพลัดพรากจากของอันเป็นที่รักคนอันเป็นที่รัก ทุกรูปทุกนามไม่มีใครปรารถนา แต่ทุกรูปทุกนามจะต้องได้รับเสมอกันหมด ยากดีมีจนข้นแค้นอนาถาถือกระเบื้องขอทานถือกะลาขอข้าว มั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เป็นกษัตริย์ ก็ตาม ส่วนนี้ได้รับเสมอกันทั้งหมด เราปรารถนากันอย่างนี้หรือ เราอยากจะเกิดหลายครั้งและแก่หลายครั้งเจ็บป่วยหลายครั้งตายหลายๆครั้ง หรืออย่างไร อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจในเบื้องต้น นอกจากนั้นเราปรารถนาสิ่งใดๆในโลกของเรานี้ทั้งหมดมันไม่ได้สมความปรารถนาทุกอย่าง เราปรารถนาไม่อยากแก่มันก็ไม่ได้ ยัมปิช่างนรปติตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดๆไม่ได้สิ่งนั้นตามความปรารถนา ชาวโลกจึงเกิดความเดือดร้อนกัน คือเป็นทุกข์ เห็นไหม ไม่อยากจะเจ็บไม่อยากจะป่วย แต่ร่างกายพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นรังแห่งโรค มันจะต้องเจ็บต้องป่วยแน่นอน เราไม่ปรารถนาการตายแต่เราก็จะต้องตาย เราไม่ปรารถนา พลัดพรากจากกันและกัน เราก็จะต้องพลัดพรากจากกันแน่นอน พ่อจะต้องพลัดพรากจากแม่สามีภรรยาจะต้องพลัดพรากจากกัน บุตรธิดาจะต้องพลัดพรากจากพ่อจากแม่พ่อแม่จะต้องพลัดพรากจากบุตรธิดา และสิ่งอื่นๆก็เหมือนกันทั้งหมด อันนี้มันเกิดจากเหตุอะไร พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ชัดว่าเกิดจากอำนาจของกิเลสทั้งหมด ทำให้เราตายแล้วเกิดเกิดแล้วตาย ขนาดบางครั้งเราท่านทั้งหลายเห็นเต็มตาอยู่ เห็นคนแก่ก็เห็นอยู่ ลองถามจิตใจของเราดูสักนิดว่ามันเกิดธรรมสังเวชบ้างไหม มันเกิดธรรมสังเวชบ้างไหม เราแก่เองนะ ทั้งที่เราแก่เองเนี่ย มันเกิดธรรมสังเวชบ้างไหม ขนาดแก่ๆแล้วยังสาธุขอให้ข้าพเจ้าได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีก ยังปรารถนาอยากแก่อีก นี่เห็นไหม เราแก่เองก็ดีเห็นคนอื่นแก่ก็ดีแทนที่จะเกิดธรรมสังเวชบ้าง เพราะความแก่นี่ไม่มีใครปรารถนาเลย มันไม่น่าดูว่างั้นเนี่ย ผมก็ขาว ร่างกายก็เหี่ยวย่น เรี่ยวแรงก็หมดไป เดินก็งงกเงินเงิน ตาก็ฝ้าฟาง จมูกก็ได้กลิ่นไม่ค่อยดีหูก็ฝ้าฟาง ลิ้นก็รับรสไม่ค่อยดีอะไรต่างๆในทำนองนั้น มีแต่ความแก่ทั้งหมด ทำให้เราท่านทั้งหลายเนี่ย เกิดความลำบาก ขณะที่เห็นกันอยู่อย่างนี้แหละมันเกิดธรรมสังเวชบ้างไหม เบนจิตเบนใจของเรา เบนจิตเบนใจของเราเนี่ยออกจากภพจากภูมิอันที่จะต้องเกิดแก่เจ็บตายนี้บ้างไหม บางครั้งมันยังไม่คิดเลยเห็นไหม มันเกิดจากอำนาจอะไรกิเลส กิเลสมันปิดตาบังใจ ทำให้จิตใจเศร้าหมองทำให้จิตใจขุ่นมัว ทำให้จิตใจมืดบอด ทั้งที่ตัวเราจะต้องเป็นอย่างนั้นยังไม่เกิดธรรมสังเวชเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ามันเป็นศัตรู ธรรมะของพระพุทธเจ้าพระองค์แนะนำพร่ำเตือนไว้ ชี้แนะแนวทางไว้เพื่อสลัดออกจากสิ่งเหล่านี้ เราไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป แต่กิเลสมันเพียรพยายาม ทำให้ชาวโลกทั้งหลายหลงกลมันอยู่ตลอดเวลา มันเป็นสิ่งที่น่าคิด ความเจ็บป่วยก็เช่นกัน เราท่านทั้งหลายเคยเจ็บป่วยกันมา เคยปวดหัวปวดฟันปวดท้อง เคยเจ็บไข้ได้ป่วยมากันทุกรูปทุกนาม ทั้งที่มันเจ็บมันป่วยอยู่อย่างนี้แหละ จิตใจของเราลองถามมันดูที มันเบื่อโลกหรือยัง มันยังพอใจในโลกอยู่หรือมันเบื่อโลก นี่มันจะต้องถามดูจิตดูใจของเรา ทั้งที่มันเจ็บมันป่วยอยู่ นอนอยู่โรงพยาบาล นอนอยู่บ้านนอนอยู่เรือน จิตมันน้อมไปเพื่อความพ้นทุกข์ไหม จิตมันน้อมไปเพื่อความเพียรพยายามเผาผลาญกิเลสไม่ต้องเวียนว่ายแต่เกิดบ้างไหม บางครั้งมันยังเฉยเฉยอยู่ ยังพอใจในโลกนี้อยู่ ยังพอใจในการเกิดอยู่ เห็นไหม ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น เพราะกิเลสทั้งสิ้น เพราะกิเลสทั้งนั้นว่างั้นเถอะ มันปิดตาบังใจทั้งที่เจ็บป่วยอยู่มันยังไม่เกิดธรรมสังเวชเลย ทีนี้เวลาเราเห็นคนตาย บางคนก็เป็นผู้อันเป็นที่รัก ของลูกๆพ่อตายแม่ตาย ลูกจะต้องร้องห่มร้องไห้แทบใจจะขาด บางทีสามีตายก็ร้องห่มร้องไห้กอดกันอยู่ บางทีภรรยาตาย สามีจะต้องเป็นทุกข์เราก็เห็นชัดอยู่ แล้วถามจิตของเราสักนิดดูว่า มันเกิดธรรมสังเวชบ้างไหม มันคิดอย่างไร บางครั้งมันยังเฉยๆสามีตาย ผู้เป็นภรรยายังเฉยๆอยู่ ยังต้องการสามีใหม่อยู่ก็มี ภรรยาตาย สามีก็ยังไม่คิด ยังไม่เกิดธรรมสังเวชอะไรเลย ยังต้องการภรรยาใหม่อีกก็มี ทำไมมันจึงเป็นถึงขนาดนั้น เห็นชัดเจนอยู่ว่างั้นเถอะนะ ก็เพราะอำนาจกิเลสมันครอบงำจิตทั้งหมด จึงทำให้จิต เศร้าหมองและขุ่นมัวไม่สามารถที่จะมองทะลุปุโปร่งตามอรรถตามธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ชัด เห็นไหม เพราะฉะนั้นกิเลสจึงเป็นศัตรู พุทธศาสนาของเรานี้เกิดมาจาก